ล่าสุดเนี่ยก็มีคุณลุง นะครับมาจากสมุทรสงคราม ซึ่งท่านก็เกษียณแล้ว ทีนี้ปัญหาคือ พื้นที่บ้านเนี่ยกว้าง ก็เลยปัจจุบันหาแรงงานยากนะครับ คุณลุงเองก็เลยตัดสินใจทำเอง ตัดหญ้าเองนะครับ ทีนี้ปัญหาที่ตามมาเนี่ยแกก็เริ่มไอ ไอ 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 ก็ซื้อยาแก้ไอมากินอะไรเงี้ย ผ่านไปสี่ห้าเดือนละ ไอมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเริ่มมีหอบแล้วตอนนี้ พอมาตรวจสิ่งที่พบก็คือลักษณะจมูกบวม มีน้ำมูกขัง คอแดง ปอดเนี่ยมีเสียงวีส เอ็กซเรย์ปอดปกติ ตรวจเลือดปกติ ซักไปซักมาตลอดชีวิตคุณลุงเนี่ยหกสิบกว่าก็ไม่เคยมีอาการหอบหืด เป็นข้าราชการ เป็น เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เคยสูบบุหรี่ไม่เคยมีประวัติทางปอด ไอเราก็ติดใจจะมาหอบอะไรเวลานี้นะ นี่ก็อายุบั้นท้ายละ หกสิบกว่าละ ประวัติในครอบครัวก็ไม่มี ซักไปซักมาก็พบว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง ก็คือเริ่มมาตัดหญ้ามากขึ้นนะครับ ในประมาณหกเดือน ซึ่งไล่เลี่ยมาก็เริ่มมีอาการไอตามมา สุดท้ายก็แนะนำให้คุณลุงหลีกเลี่ยงหรือเลิก แล้วก็รักษา ปัจจุบันคนไข้ก็หายนะครับ แล้วก็หยุดยาได้ เพราะว่าเราไม่ได้แทงว่าเป็นหอบหืด เราคิดว่า เป็นหลอดลมอักเสบหรือภูมิแพ้อันเนื่องมาจากกิจกรรมนะ หรือแพ้หญ้า ไม่ต้องรักษาเรื้อรังก็หายครับ ผู้สูงอายุและผู้ป่วยไม่น้อย ที่เริ่มหันกลับไปตัดหญ้า มีที่ดินอยู่ต่างจังหวัด เสาร์อาทิตย์ขับรถไปเพื่อไปดูแลที่ดิน ปัญหาที่ตามมาก็เกิดอาการ โรคปอดและทางเดินหายใจ อันนี้พบไม่น้อยนะครับ และจึงเป็นที่มาที่ผมตั้งใจทำคือภูมิแพ้หญ้า วันนี้เรามาลองดูกันว่าจริงหรือไม่แค่ไปสูดอากาศในสนามหญ้าปลอดภัย สำหรับบางคนอาจจะเริ่มมีอาการโดยที่เขาไม่รู้ตัว เรามาลองดูกันครับ การตัดหญ้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผู้ป่วยมักจะมาพบแพทย์ด้วยเรื่องปัญหา โรคปอดและทางเดินหายใจ ฟังดูแล้วเรื่องการตัดหญ้าอยู่ในสนามหญ้าน่าจะเป็นกิจกรรมอดิเรกที่หลายคนชอบนะครับ แต่หารู้ไหมสำหรับคนไข้บางรายนะครับ กลับมีอาการกำเริบกลับมีอาการแพ้ ตกเย็นเริ่มมีน้ำมูกคัดจมูก บางคนเป็นหนักมากถึงขั้นต้องมาพบแพทย์มาฉีดยา บางคนแอดมิดฉีดยา อาการแพ้หญ้าหรือเราเรียก grass allergy เนี่ย ก็คือแพ้ ตัวหญ้า อันเนื่องมาจากละอองของหญ้าหรือดอกหญ้าหรือ ดิน นะ มีได้หลายสาเหตุ หลายคนที่มีความเสี่ยงที่จะแพ้ นะ เมื่อได้รับสารเหล่านี้เข้าไปในร่างกาย เปรียบเสมือนสารภูมิแพ้อื่นๆที่เรารู้กัน สารพวกนี้ที่มาจากหญ้าไม่ว่าจะเป็นละอองหญ้า ดอกหญ้าตัวหญ้าเองดินเองเนี่ยก็จะกระตุ้น นะเมื่อเราสูดเข้าไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยา ปฏิกิริยานั้นก็จะตามมาด้วยการอักเสบ และการอักเสบก็จะตามมาด้วยการหลั่งสารภูมิแพ้ ซึ่งการหลั่งสารภูมิแพ้ในที่สุดนำไปสู่อาการภูมิแพ้เมื่อไหร่ที่สงสัยแพ้หญ้า ก็คือหนึ่งเมื่อเราสัมผัสหญ้าเป็นเวลานาน แล้วตามมาด้วยอาการอาการได้ตั้งแต่คันตามีน้ำตามีตาแดงหรือคันจมูกมีน้ำมูกคัดจมูก จาม ไอคันคอนะฮะบางรายอาจจะมีเสียงแน่นหนักคอหรือบางรายอาจจะมีอาการไอ มีเริ่มมีอาการหอบเหนื่อยถ้าเป็นมากอาจจะมีเสียงวีส และบางรายอาจจะเริ่มมีผื่นแพ้ตามผิวหนัง นะฮะ เมื่อไหร่ที่เรามีอาการเช่นนั้นหลังจากสัมผัสหญ้าบ่อยๆจะมีอาการแพ้หญ้าได้ให้ปรึกษาแพทย์อย่างเรื่องมีอาการไข้คันคอมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ย พอซักไปซักมาเนี่ยคุณลุงท่านนี้ก็พบว่าเหมือนเดิมฮะ ต้องไปดูแลที่ดินประมาณสองไร่นะครับ แล้วก็ต้องปลูกต้นไม้ปลูกอะไรแล้วก็ทำเอง สุดท้ายก็เริ่มมีอาการนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือช่วงนี้เนี่ย หญ้าสูงใช่ไหมครับ ฝนเพิ่งจบเข้าหน้าหนาวเขาอาจจะตัดไปรอบนึงก็มาเจอฝนอีกนะฮะ หญ้าก็จะสูงยิ่งที่ไหนที่มีที่ดินเยอะๆเนี่ยแล้วต้นไม้น้อยๆหญ้าก็จะสูงมากบางที่เนี่ยสูงเท่าไหล่เท่าหัวก็มีนะฮะอย่างที่ดินของผมเนี่ย ก็วุ่นวายหน่อยเวลาตัดทีเพราะเวลาเราตัดหญ้าเนี่ย มันไม่ได้มีแค่หญ้านะฮะมันมีทั้งดินมันมีทั้งความชื้นมีทั้งฝุ่น มีทั้งสารเคมีมีหมดเลยนะครับ นั้นก็เพิ่มความเสี่ยงยิ่งถ้าผู้สูงอายุเนี่ย ไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่ถุงมืออย่างเงี้ยครับไม่ได้ใส่แว่นตา อันนี้ก็อาจจะลำบากได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าแนะนำยังไงตอนสุดท้าย ทีนี้ถามว่ามีวิธีการตรวจไหมมีครับก็ถ้าอยากตรวจก็มีวิธีการตรวจเลือดแต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นครับ เอ่อถ้าเรา ทำหญ้าหรือตัดหญ้าอยู่แล้วหรือสัมผัสหญ้าแล้วไม่ค่อยมีอาการก็ไม่ต้องไปตรวจครับ ถามว่าถ้าเราสัมผัสแล้วมีอาการอ่าแสดงว่าเราต้องเป็นโรคภูมิแพ้เลยไหมไม่ใช่นะครับ เหมือนผมบางทีเราไปตัดหญ้ากลับมาตอนเย็นเราก็มีอาการฟึดฟึดฟัดฟัดได้กินยาภูมิแพ้ล้างมือล้างจมูกก็หายก็จบ มันอาจจะเป็นแค่การตอบสนองภูมิแพ้ชั่วคราวไม่ได้แทงว่าเป็นโรคนะครับ แต่เมื่อไหร่ ที่เราเป็นแบบเรื้อรังนะครับ หรือเราสัมผัสเรื้อรังแล้วมันไม่หายกินยาธรรมดาก็ไม่หายอันนั้นอาจจะระวังว่าเราเป็นโรคเมื่อไหร่ที่ลงปอดแล้วเนี่ยอันนี้ระวังว่าอาจจะเป็นโรค ซึ่งแพทย์จะเป็นคนช่วยคุณเองในการวินิจฉัยใครล่ะที่เสี่ยงที่จะแพ้ พวกหญ้า พวกเกสรพวกนี้จริงๆประวัติคนที่มีภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยเขาจะเสี่ยงมากกว่าคนอื่นอันที่สองคือประวัติคนที่เป็นคนไข้โรคหอบนะโรคทางเดินหายใจถุงลมโป่งพองอะไรเงี้ยนี่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว นะครับ ใครล่ะ ที่ไม่แนะนำ นะ ไม่แนะนำเลยนะครับก็คือไม่ควรทำ อันที่หนึ่งคือคนไข้ที่เป็นโรคปอด ที่เป็นชนิดที่เป็น เป็นซิสหรือเป็นพวงนะหรือมีมีช่องโหว่หรือเป็นมีเคยผ่าตัดมีพังผืดหรือมีช่องหรือมีรูอะไรที่ทำให้เชื้อราไปหลบได้เนี่ย ไม่แนะนำนะ โรคอะไรล่ะก็พวกโรคที่เป็นพวงทั้งหลายโรคพังผืดปอดโรคหลอดลมโป่งพองนะฮะโรคภูมิแพ้หลอดลมโรคหอบหืดถุงลมโป่งพองเนี่ยไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลยนะครับหลีกเลี่ยงได้จะดีมาก เพราะว่าคนไข้เหล่านี้เนี่ยพอเราสัมผัสดินนานๆเนี่ย เราจะเริ่มเกิดภูมิแพ้ บางรายเกิดภูมิแพ้เชื้อราตามมาบางรายมีการติดเชื้อเชื้อราตามมานะครับอันนี้เดี๋ยวเรื่องเชื้อราคงจะเป็นซีรีส์ต่อไป นั้นก็สำหรับผู้สูงอายุหรือคนไข้ที่มีโรคปอดอยู่แล้วเนี่ยอันนี้หลีกเลี่ยง ถ้าไม่ทำจะดีมากนะครับแค่รดน้ำต้นไม้ใส่หน้ากากเพียงพอแต่ต้องไปคุ้ยดินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่โอเคนะครับ สำหรับประชากรทั่วไปไม่ห้ามนะครับก็ทำได้ แต่ให้สังเกตถ้าเรามีอาการสำหรับผู้สูงอายุทั่วไปก็ไม่ห้ามนะครับแต่ให้สังเกตว่าถ้าเรามีอาการแพ้หญ้า ให้ปรึกษาแพทย์หรืออาจจะลองซื้อยา กินดูก่อน โอเคนะครับ งั้นแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะประชากรที่มีความเสี่ยงสูงโรคปอดทางเดินหายใจอันนี้ผมไม่แนะนำเลย สำหรับประชากรทั่วไปไม่ห้ามครับดูเองถ้ามีอาการก็ลองรักษาดูหรือลองปรึกษาแพทย์ดูอ่ะกลุ่มสุดท้ายคือผู้สูงอายุผู้สูงอายุปกติก็ไม่ห้ามนะครับแต่ถ้ามีอาการและเรื้อรังควรจะปรึกษาแพทย์ อ่ะแนวทางการรักษา ไม่ซับซ้อนและไม่ยาก ขอให้วินิจฉัยให้ถูก สิ่งที่แพทย์จะช่วยคุณคือซักประวัติตรวจร่างกาย อันที่สามคือเขาอาจจะตรวจเลือดเอ็กซเรย์ปอด อันที่สี่คือแพทย์เขาจะสรุปแล้วว่าอาการของคุณเนี่ย ที่ซักประวัติตรวจร่างกายผลเลือดเอ็กซเรย์เนี่ยมีโรคอื่นที่อธิบายไหมเช่นปอดอักเสบปอดติดเชื้อหลอดลมอักเสบอันเนื่องมาจากสาเหตุอื่น โรคภูมิแพ้โรคอันนี้เขาจะช่วยคุณหาสาเหตุ ถ้าสุดท้ายไม่เจอสาเหตุ แล้วซักประวัติแล้วเนี่ย มันโยงกับการที่เราไปสัมพันธ์กับหญ้าเนี่ยก็อาจจะโทษว่าหญ้าเป็นสาเหตุอาจจะโทษว่าคุณแพ้หญ้า เมื่อวินิจฉัยเสร็จสมบูรณ์นำไปสู่การรักษา การรักษาที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยง คนไข้หายได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หลีกเลี่ยง โอเคนะครับ อันที่สองคือในแง่หัวข้อการรักษาคือการดูแลตัวเองเบื้องต้น ถ้าเราจำเป็นต้องตัดหญ้า เราจำเป็นต้องสัมผัสกับหญ้า ไม่เป็นไรครับ แค่ใส่หน้ากาก ใส่แว่น ใส่ถุงมือ ใส่อุปกรณ์หรือเสื้อผ้าที่มันปกปิด ทำยังไงก็ได้ให้เรารับสารภูมิแพ้หรือสารจากหญ้าน้อยที่สุด เมื่อประกอบกิจกรรมเสร็จถอดถุงมือ ถอดแว่น ถอดหน้ากาก ล้างมือ ล้างหน้า หรือเป็นไปได้อาบน้ำนะครับ ล้างจมูกก็อาจจะช่วยได้อีกระดับหนึ่ง รองลงมาก็คือยาภูมิแพ้ ยาภูมิแพ้ที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ก็กินได้ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้ากินยาภูมิแพ้ทั่วไปแล้วไม่ดีขึ้น แพทย์อาจจะพิจารณาตรวจเพิ่มเติมว่ามีมีสาเหตุอย่างอื่นไหม หรือระดับยาไม่เพียงพอ อาจจะต้องใช้ยากลุ่มที่แรงขึ้น บางรายอาจจะต้องใช้สเตียรอยด์เพิ่มขึ้นนะครับ บางรายอาจจะต้องใช้ยาขยายหลอดลม อันนี้มีรายละเอียดปลีกย่อย โอเคนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่ไม่ยากเลยครับ สำหรับใครที่ชอบเรื่องเอ่อต้นไม้เรื่องหญ้านะครับ ผมเองก็ชอบนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ ก็ยังคิดว่าสำอย่าเพิ่งไปกลัวนะ ฟังของผมเนี่ย ไม่ใช่ไปกลัว แล้วก็ไม่ใช่ไปห้ามผู้ปกครอง ไม่ไปห้ามผู้สูงอายุ ไม่ให้เขาทำอะไรไม่ใช่นะครับ ให้เราสังเกตนิดนึงเพียงพอครับ ถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเราตัดต้นไม้ตัดนู่นตัดนี่แล้วเขาเริ่มสังเกตว่าเขามีน้ำมูกมีไอบ่อยเนี่ยก็ให้ระลึกไว้ว่าอาจจะเป็นสาเหตุได้ แต่อย่าคิดเองนะครับ ให้แพทย์ช่วยวินิจฉัยนะครับอ่ะหวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
ท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม